วันนี้มาอัปเดตนะครับ ฮะ น้ำแข็งเหรอ อะไร
อาจารย์จะเอาอะไรเปล่า
เอาน้ำแข็งพอ
สามีบนบ้าน
เออเอาน้ำแข็งพอ นะครับอัปเดตบ้านพานพรนะครับ นี่มุง มุงแล้ว นี่ครับ มุงแล้วมุงแล้ว อันนี้ เอาทรายมาใส่จะเทปูนครับจะเทปูน นี่บริเวณบ้าน นะครับ ติดถนนใหญ่ ครับ หลังหลังเก่าตรงนู้นครับ เราไปดูหลังเก่า อันนี้ได้งบหลวงครับได้งบหลวงมาทำ ได้งบหลวงมาทำนะครับ
มาแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ไปกินเลี้ยง
ตะไคร้เนาะ
เอาแต่แบบไปเมาไปกินให้มันดูกำลังหน่อยที่แขกเอ้ย โอ้โห แขกก็แดกไม่ดูกำลังตัวเอง
ทับทิมทับทิมครับนี่ นี่
ปลานิลปลาลาย
ปลาพนินเด็ดแดดเดียว
ผ่อนไปรับ
หลังเก่า
ทำกับข้าวให้อาจารย์หน่อย อาจารย์บอกให้มาทำกับข้าว
ไปเดี๋ยวไปตลาด
นี่โอ้ยอดสะเดานี่ครับเดี๋ยวเย็นเนี่ยครับ นี่คือยอดสะเดายิ่งยิ่งเด็ดยิ่งก็ยิ่งแตกนะ นี่ครับยอดสะเดา สวนผักสวนครัวครับนี่ นี่ พญาเสือโคร่งครับมาแล้วครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะ กินอะไรกันดีครับ โอ้นี่ใบแมงลักครับโอ้ ใบแมงลัก มีโหระพาครับโอ้ โอ้ สวยมากครับงามมากเลย สวนผัก นะ ครับ มีดอกพญาเสือโคร่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวเจอกัน แน่นอนครับคืนนี้ กินข้าวบ้านพานพรครับ อันนี้ผักผักที่ผมเก็บมาเมื่อตะกี้นี่ครับ นี่ยอดกระถิน ยอดกระถินข้างทางครับนี่ผักพาย นี่ผักพายครับ จะเป็นผักในการกินข้าวคืนนี้ เดี๋ยวมารอดูว่า เราจะทำอะไรกันกินคืนนี้นะครับ กินข้าวบ้านพานพรนะครับ มาครับผมกินข้าวบ้านพานพรครับ หลังจากที่ ไม่ได้ <coughs> มาหลายวันครับต่างคนต่างก็มีธุระ นะครับ ป๋ายุทธChannel ครับวันนี้มา อีกครั้ง มี ผัดหนูครับผัดหนูแล้วก็ น้ำพริกปลาย่างปลาทอดตำใส่มะม่วงครับ ไส้กรอกทอดปลาทอดไข่เจียว และผักโอ้ผักเยอะมากครับ ผักพาย สะเดา ยอดกระถิน
เพื่อพวก
มะเขือมะเขือพวงครับลูกโดด มาครับวันนี้ขอกินมือแล้วกัน เปิบมือเลย
ผัดหนูเอายัง
ผัดหนูนะครับเนี่ยโอ้โห
ข้าวร้อนนะ
ข้าวร้อน ต้องเล่นแล้วแหละชั่วโมงนี้ โอ้ ลองอะไรก่อนดี ลอง ไอ้น้ำพริกนี่ก่อนครับ น้ำพริกเอ่อ
เอา
ปลา
จาน
ครับ
หน่อไม้
ต้มหน่อไม้โอ้โหสุดยอดครับ ทั้งผักสดผักผักเอ่อ ผักสด ผักต้ม นะครับ
ไหนน้ำล้างมือ
นี่นี่
โอ้ยเอาไว้ให้เลย
อืม นะ
เสียง
อ่า
กรอบเลยกาม
ขอตะไคร้
อืม
เออเสียงกามอาจารย์กรอบ
ไม่ไม่ได้อ่านนาน
แล้วผักขยงไหม
อืม ไม่เข้า
ไม่เข้ากัน
อืม
ผักกระแยงมันต้องกินกับ พวกลาบเหรออาจารย์ ใช่ไหม ยอดเราไปเก็บตรงนี้ป่ะ
พะเยา
กิน
ขอช้อนหน่อย
อ้าว อืม
อืม
ตามด้วยลูกโดดครับ
อืม
ผักธรรมชาติจ้ะ
ผักทุกอย่างที่เก็บ แถวบ้านนะครับ
ข้างบ้านเลย
เก็บแถวบ้านเลยไม่มี
สารพิษ
อืม
น้ำลายไหล
อืม
น้ำลายสอ
กับข้าวมันทำให้เราทำให้เราไม่อยากกินเหล้าเลย มันล่อตาแล้ว
อืมก็
นี่อร่อย
น้ำไม้เนาะ
ก็เนี่ย อย่างกิน
อืม
ไอ้หญิงมันปอกให้นะ
ไอ
แหนงหน่อไม้จ้ะ
แหนงหน่อไม้ครับ อืมอืม
ก็ น้ำลายไหลเลย จ้ะ
ก็พอยังละเธอ
คอมันแห้งแล้วนะ ขายบ่ง
อืม พรานพรกินน้ำเก๊กฮวยอยู่ครับ อีกโบกนึง
มา
อืม
เข้าเลยกันครับ
อืม
เดี๋ยวลองน้ำพริกก่อน
อร่อย
ลูกโดดแดงๆเลยนะ
อืม ไหวด้วยเธออ่ะ
ไม่เห็นแตะไข่ผมเลย
อืม
ยังไม่ถึงคิว ผัดหนูครับลองผัดหนู
ผัดหนูก็นึกถึงแต่ไอ้หนิงมัน
อร่อย
อะไรอร่อย
พริก
เออ ถ้ามันผัดเองมันกินแต่ถ้าทำเอิ่นทำมันก็ไม่กินอีก ไม่ได้เก็บเปล่า จริงอ่ะ เนี่ย
ก็ถึงงามมากเลยที่
ก็เห็นตรงนี้
ตรงทาง ข้างทางงามมาก
กระถินตรงนี้ได้เก็บไหม ไม่ได้เก็บ อะไร
อร่อย
อร่อยค่ะอาจารย์ บอกอร่อย
พริกนะ
น้ำพริกอร่อย
แหนมลูกโดดครับ น้ำพริกปลานิลทอด แล้วก็ ตำใส่มะม่วงครับ
หมูแก้ว
มะม่วงแก้ว นะครับ อืม
แตกโบ๊ะ
เสียงเจียวมะเขือ
กินพริกๆเป็นถั่วเลย ผักเยอะมาก
โหระพา
เยอะมาก
มันเกิด มะเขือพวงนึกถึงจะ จอร์จวูดอ่ะ
ใครอ่ะ
เอาจอร์จเป็นเกา
อาผม
นะปลา
อ๋ออืม
น้องพ่อพี่พ่อ
ต้องลองกินดู
ไม่ค่อยกินอีกนะหาอาจารย์ ว่ากินกับข้าวยากเลยฮะจอร์จอะยากไหม อืม
เรากินผักหลายอย่าง บางอย่างมันก็ไปแก้ของเราได้
เอ้า
แมว
อะไรของนาย
แมว แมววิ่งชน
ไปแก้แก้เราได้
หึ
ไม่เรากินผักหลายอย่างเนี้ย ผักอย่างนี้ไปแก้อย่างนี้อย่างนี้ไปแก้อย่างนี้เนี่ย
ใช่อาจารย์อืม
อืม เรากินผักทางเดียวเรากินหลายอย่างดี
ใช่
ตอนนี้น้ำตาลไม่ขึ้นใช่ไหมอันนี้อันนี้ไปคนละคนละผักกันคนละอย่างนะ
ใช่
อืม กินหลากหลาย
น้ำพริก
อืม
ป๋ายุทธ Channel
อืม
อืม
สุดยอดครับ
น้ำพริกสุดยอดแต่ตักไข่ไงจ๊ะ
อืมเออยังไงไม่รู้
เนี่ยกินแล้วไข่พอได้ เอาจริง
ตำใส่มะม่วงแก้วครับ อืม วันนี้อากาศดีมีลม
ขอหน่อยนะ
อืม อะไรอีก
เข้ากัน
ไม่เหนียวเนาะ
ยกทางนี้อืม
ก็
เออ ยกมาใกล้กัน
ไม่เหนียวไม่เหนียวเพราะว่า เขาแรงอ่อน
มามา
อย่ากินมาก
ไม่
อิ่ม
อืม
มันอย่างมันปอกให้ คนปอกก็ไม่ได้กินหรอก
สุดยอดนะครับ อร่อย
อืม แต่อย่างก็ มีสรรพคุณต่างกันนะผัก
อืมใช่
เดี๋ยวว่าให้กินเถอะผัก ดีหมด อืม
ถ้าอีกอย่างนึงมัน
ธรรมชาติ
มันไม่มีสารพิษหรอ ใช่ป่ะล่ะ มันไม่ใช่มัน
ใช่
มันไม่ใช่ผักตลาด ลองคุณไปกินมะเขือดิบตลาดเนี่ย
อาจจะเวียนหัวได้นะ
เออ
ที่
เออ ลองดูได้
เมนูผักอร่อยนะ
เมนูล้างล้างลำไส้
อืมอืม
อยู่ข้างล่าง
ผักทุกอย่าง ผักพายครับ
เน้นหน่อไม้
เป็นเป็นดอกแล้ว โอ้นี่ดีลมเย็นด้วย
บรรยากาศน่ะ
อืม
บรรยากาศเป็นใจ
ตรงบ้านพานพรนี่เป็นช่องลมนะ รับลม แต่ว่า เวลาแดดก็แดดเหมือนกัน
ที่รุ่นนั้นนะที่ลมมาอย่างนี้ ที่ต้นอะไรโค่นนะที่นั่นนะ
อืม
จากนี้เป็นช่องเลยช่องเจอช่องลมเลย
ช่องลม
ใช่
ข้าวนะ <coughs> ข้าวเยอะ ร้อนเลย อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยกินเข้าไป กินข้าวกินเหล้าก็ต้องกินแบบอาจารย์ ไม่ใช่กินแต่บี้แต่บันกินโอ้โห กินจนนั่งหลับ
กินแล้วมันต้องรีบหรอก ยังไงก็เมาดี
รีบ รีบเอารีบเอา หมดแล้วก็ถามหา
บอกว่า ไม่ต้องรีบ ยังไงก็เมา
รีบจนนั่ง รีบจนนั่งหลับ
อืม ส้มเข้าเลย
กินข้าวอ่ะ
อืม ไม่หมดเลย อืม
ไม่รู้จะกินอะไรถูกนะ
อืม
อร่อยทุกอย่างนะไงอาจารย์ ห้องนี้เมื่อคืนคุยน้ำไหลไฟดับ
หึ
ป่านเนี้ย เวลาเท่าเนี้ย คุยน้ำไหลไฟดับนะ แย่งกันคุย กลัวไม่ได้คุย
อันนี้ ว่าสูตรสูตรการกินเหล้านะ กินไปเรื่อย
จุดเด่นอยู่ที่น้ำพริกนะฮะ
อืม
ใช่ป่ะ
มัน ไม่เผ็ด แต่ก็ไม่จืดนะ
รสชาติพอดี
อืมไม่เผ็ดแต่ไม่จืด
อืม คือถ้า ถ้ามันเค็มไปกว่านี้มันก็จะไม่อร่อยอาจารย์นะว่าไหม
ใช่
รสชาติมันก็พอดี แก่มะเขืออืม หนอนป่ะ
ผมกินแก่
พี่ปอนตรงมา
มีหนอนป่ะ
มีมีรอยเจาะครับแต่ไม่หนอนเพราะว่า
มันชอบ
ถ้ามีรอยเจาะนี่แน่นอน ปลอดสาร หน่อไม้ ถ้ามีเยอะทุบแกงนะ
อืมใช่
สุดยอดเลย
อืมจะทุบแกงให้ ไม่ว่าจะทุบแกงให้มันกินน่ะทีนี้มันน้อย
สุดยอดมาก
ใช่ มันมีหน่อยเดียวไงมันก็เป็นปอกคนปอกให้พี่เนี่ย
อืม เหมือนเวลาเขาเผาอะไรทำภูเขาไปเก็บอย่างเงี้ย โอ้ สุดยอดเลย
มีข้าวติดปาก เจริญอาหารให้ชุมพร
รอยฝักเหมียวน้อย
กินได้กินได้ก็อายุยืน
หึ
กินได้อายุยืน
ไม่ใช่แบบโอ้โห
อืม
ที่ถึงกินแล้วตั้งหน้าตั้งตากินเลย
หลวงพ่อผมฉันข้าวไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ฉันข้าวไม่ค่อยได้
ป่วยเหรอ
ไม่ค่อยดี
มีผักมีอะไรให้กินด้วย น้ำพริก
พรุ่งนี้ลองทำไอ้พรุ่งนี้ลอง สั่งส้มตำไปให้
พระท่านเลือกไม่ได้นะใครใส่อะไรต้องมากินหมด นะ
ใช่จ้ะ
ใช่
เดี๋ยวภาคกลางอ่ะ มีกะทิ
พรุ่งนี้ซื้อน้ำต้มไปให้
อืม
ส้มตำ ถวายไก่ย่าง ทำบุญ
โอ้อิ่มสุดยอด วันนี้หิวมาก
อร่อย อิ่ม
อิ่มเลย
เอา
ข้าว
นะ
จาน
อาจารย์นะ
เอาวะ
ไม่เอา อิ่มสุดยอดเลย
สุดยอด น้ำพริก
เพราะหิว
กิน กำลังนี่แหละพอดี อยากกินให้มันมากมาย
เกินเกินกำลัง
มันเกิน
เกินเกินไป
มันเกินเวลาด้วย
เกินไปมัน
พี่กำลังพอเวลาเกินด้วย
พี่ พี่ก็ไม่ ใช่ แทนที่มันจะได้กินข้าวได้มันก็กินไม่ได้อ่ะอาจารย์มันก็เลยมันกินข้าวได้ที่ไหนเมื่อคืนมันตักเต็มกระมังทิ้งเปล่าๆ
ก่อน ถ้าก่อน สี่ทุ่มเออได้
มันกิน
ร้านบอกเลยว่าไม่ไหวแล้ว
มันกินมัน
อืม
มันเกินน่ะเกินเกินลิมิต
ร่างกายเราไม่ไหวแล้ว
แล้วก็โหทุกคนก็นั่งหลับอ่ะนะ
เช้ามาก็ ลืมเลย
แข็ง
อืม แล้วมันก็
ก็ต้องไป รับหลวงพ่อบิณฑบาต
มันไม่สนุกอ่ะ
ข้าวนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เหมือนใครไอ้ชุมพรน่ะไอ้พานถอนน่ะจ้ะ
ผมเมื่อกี้ผมต้องนึกก่อนว่าพรุ่งนี้พรไป
ใจมันไม่เหมือนใคร
อืมผมไม่ดึกแล้วเพราะว่า ร่างกายผมไม่ไหวด้วย
ใจมันไม่เหมือนคนอื่น
อร่อยนะ น้ำพริก
ใส่มะม่วงลูกหนึ่งไม่ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่มีรสชาติมะม่วงนะอาจารย์ฮะ
เออ ไม่มีเลย แต่ได้ ปริมาณขึ้นอีก เหมือนกับเวลาทำอะไรใส่หัวปีพี่บอก นี่แล้ว ไม่รสเปรี้ยวไม่มีให้มะม่วงอื่นเปรี้ยวเลย
ไม่มีรสเปรี้ยวเลยมะม่วง
อืม
ไม่ได้ไม่มีรสเลย
โอ้
รสชาติเออ
โอ้โห
เออเขายังไม่ได้กินดิ
กินแล้วอันนึง
กินแล้วกินน้ำละ
อือ
พวกเดียวพอ
สุดสุดสุด
อืม
เหมือนเวลากินข้าว
แม่ แม่กินแล้ว
กินแล้วไม่ให้แล้ว
เหมือนเรากินข้าวตามร้านอ่ะมันเหลืออีกประมาณช้อนนึงจะอิ่มเนี่ย อีกช้อนนึงจะอิ่ม
อืม
ไม่พอไง อีกช้อนนึง อะไรเหรอ
ผัดหนูผมเลยเหลือเลย
อ้าวผมมองข้ามตรงนี้
<laughs> อะไรวะ
อืม อิ่มสุดยอดมากครับแล้วก็อร่อยมากเลย นี่ครับบรรยากาศบ้านๆลมวันนี้ลมโกกด้วย
บรรยากาศด
อืมี อืม ผักท้องนา อืม
อ่ะ
สมแล้วได้หิว อิ่ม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 เลย
ผมเอา
อ๋อ ต้องโบกโบกมือเลยว่า คือ ช้าก่อนอานนท์
สุดยอดเลย
สุดยอดมาก
ต้องเบรกไว้ไงอาจารย์
กินมากล้น
ใช่
เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับกินข้าวบ้านพรานพร้อมนี่สุดยอดมาก อากาศดีนะครับ ห่างหายไปหลายวันเพราะว่า ต่างคนต่างติดธุระครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดือนนี้ อาจจะมีคลิปเยอะหน่อย เพราะว่า มีเวลาว่างแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม